อ่ะ
อะไรแย่ๆ
นวลลึกนวลลึก
หน้าไม้ทองมาเลยเปิดเกมมา ชนะทุกตี้บอกให้
โอ้ยผีหรือเปล่านะคิง
<laughs>
ซอมบี้อ่ะ
วิญญาณร้ายอ่ะ
อย่าร้ายกายล่าง
แต่สุดท้ายแล้วไม่เป็นอะไร
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเล่นมีอาวุธกูได้อะไร
ให้แต่เอา
ได้กูเทศเดิน
สลิง
ให้แต่อะไรวะเนี่ย
สลิงกับซ่อมก็ไอ้ซ่อมอาวุธ เฮ้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย
ทุเรศจังอะ
หายละ เออ
อืม
地球こっちへ。
เหี้ยอะไรเต็มเลยเนี่ย
私に追いつけるかしら。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย พ่อมึงอะ
脆すぎるわ。
เยอะเกิน
ついてこれるかしら。まだリキャスト中よ。
อุ้ย
เฮ้ยมันมาเกิดสอง
เกิดด้วยครับ
เคาน์เตอร์ทันด้วยเหรอ
ไว้เกิดด้วยครับ
เคาน์เตอร์ทันได้ยังไง อืม
มอนสเตอร์สไตร์โกลบอล
อยู่ข้างล่าง
雪辱を果たすわよ。
เฮ้ย อยู่กับผม
เพียบเลย
決める。
โอ้
万物を照らす。
เหี้ยแม่งจะตายอยู่แล้ว
อยู่กับผม
まだリキャスト中よ。
โอ้ยมันจะตายแล้ว
โอ้ โอ้ดาบใหญ่ตีอย่างช้าเลย
ไป เฮ้ย
อยู่กับผมพี่ฮิวอยู่
โอเคโอเค
ของผมก็ปั๊มเกาะ
มันหนีไปละ
ชุบได้ปะ
ผมน่าจะได้อยู่นะ มันไปอยู่ไหนกันไม่รู้
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบไอ้นี่กัน ลูกพอ
意外と早かったわね。
ลูกพออยู่ไหนวะ
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
สองตัวเลย อยู่ตรงมาร์กอะสองตัวเลยนะ เฮ้ยมันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยมันมาหาพี่วะ
เป็นเรื่องแล้วไง
あら、怪我は仕方ないわね。
เดี๋ยวแล้วไง แป๊บนึงนะพี่ โอ้เขา
あら、来るのが遅いんじゃない？あなたにロックした。
พี่หลบจากข้างล่างแล้วผมจะไปตีเสาผมจะไปตี
เฮ้ยมันชุบ
意外と早かったわね。
โอ้โห
ผมจะตีไอ้นี่สะพานผมจะตีสะพาน
โอ้โห โอ้โห ตีเลยตีเลย
ตีแล้วตีแล้ว
โดนนะโดนนะ
โดนไอ้เหี้ย
โอ้โ
โดน
โดนหมด
ห
โดน
เลยโดนหมดเลย
まだリキャスト中よ。
ลองยักษ์ลองยักษ์ ลองยักษ์ลงหมดแล้วหมดยักษ์ละยักษ์หมดยักษ์หมด
ตายตายตาย
陰の神の怖さを思い知るがいいわ。
นี่นี่
มาดิ
ไปไหนนี่ทาแกได้
มาดิชุบชุบชุบได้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 
ฆ่ามันก่อนก็ได้ โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ โห โอ้โห
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันไม่ให้ผมถอยเลยเหรอพี่
มันตายแล้วพี่
มันตีใครอยู่ไม่รู้พี่มันตีใครอยู่ไม่รู้
暗闇は満ちた。
ยังหมดวะยักษ์ไอ้เหี้ยเนี่ย
細粒子を一緒に奏でて
มาเลย มึงกดเคาน์เตอร์เนี่ยนะ บ้าปะเนี่ย
เอาเด้
มาดิตัด
เอาเด้เอาเด้ เอาแล้วไอ้ชุบต่อหน้าเลยโหดูมันลิงก์กัน
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
อุ้ย
やったな。
あら、来るのが遅いんじゃない？
อุ้ย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ก่อนก็ได้นะ
まだリキャスト中よ。万物を照らす。
ทำไมมันลำบากลำบนแท้หรอ
มาเด้ อุ้ยแมงหลุดไปหมดเลยพี่
怪我は仕方ないわね。
ชุบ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  เพื่อชีวิต เฮ้ยมันแอบชุบเนียนๆอยู่ข้างบนนั่นน่ะอีดอกนั่นน่ะ
感謝するわ。備えあれば憂いなしね。
รอตรงนี้แหละ เสร็จเมื่อไหร่ผมรอ
มาเดี๋ยวเหี้ย
遅い。
โอ้ ไปไหน
ไปไหนจ๊ะ
ちょっと待ちなさい。
ไปไหนจ๊ะ
มาดิเฮีย
ไปไหนจ๊ะ
มาดิ
เกมนี้กูจะแบกทำไม
มาดิ
せてあげましょうか。
อะมาดิ
ไปไหนอ่ะจะไปชุบเหรอชุบอีกว่า เฮ้ยมีคนมาอีกเหรอคิง
มาอีก โอ้ย
遅い。
ไหนอะคิง
仕留め損ね。
นี่นี่
そんなはず。
อุ้ย
ทุบเข้าที่หน้าโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
โอ้ย จากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย เอาอีกแล้ว
กี่ตี้วะเนี่ยเต็มไปหมดเลยอู้
เดี๋ยวสกายมันมาแล้วพี่ ตีมันปะเนี่ยสองคน
ฆ่ามันไงเมื่อกี้
仕留め損ねた。そんなはず。
มาแล้วครับมิกกี้
รอสักครู่ครับ
เฮ้ยสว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 ย
สวยครับพี่สวยครับ
เนียนเนียนนะเนียนยิ่งกว่าตูเด็ก
มาแล้วครับ
あら、
ตัวเด็กตัวเด็กตัวเด็ก
来るのが遅いんじゃない？
จบแล้วบอกนะครับ
感謝する。備えあれば憂いなしね。
ไม่มีอะไรเลยครับพี่สักครู่นะครับ
仕留め損ねた。
ไม่ใช่คอสโม
そんなはず。
สวัสดี41คนดูนะครับสวัสดีครับ
さっきは危なかったわね。
เมียนตีผมเมียนตี แล้วทำไมมันฮิวเกาะไม่ได้อ๋อคือไม่มี
มาดิมาดิ
โอ้
ตายซะไอ้เหี้ย
ไป
เออ ฮัลโหล จะแปลงร่างอีกแล้วเหรอ
มีคนมาอีกนะระวังนะ
ไหนพี่ท่าน stream งง
ไม่มีเกาะสีอื่นแล้วเหรอวะเนี่ย
ยังไงเกาะโอ้โหเกาะเทากันหมดเลยมี
ชีวิต
あなたには必要ね。
กระบองม่วงไอ้กระบอง
ไม่เอาไม่สั้นแล้ว
เว้ย เฮีย เหนื่อยจังวะเกมเนี้ย
備えあれば憂いなしね。
เป็นสกายแบกมากๆเป็นสกายแบกมากๆเกมเนี้ย
ทุลักทุเล
เฮียมันไม่ไปไหนเลยดูดิคนละหมื่นกว่าแล้ววะเทอมพี่อะ
แล้วหมื่นกว่าแล้วเหรอเนี่ยพี่
回復する。
เออ
โอ้โห
กี้กับพี่อ่ะ
มันล้มลุกคลุกคลานแบบผมอะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
จริง มีกระบี่ไหมเนี่ยตัวพวกเนี้ย
คุยเดี๋ยวแปลงร่างเดี๋ยวแปลงร่างเฮียอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
มันไปแปลงร่างกันอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
สักพัก มาแล้วอะสักพักอะ
陰の神の怖さを思い知るがいいわ。
พี่เบิ้มอะ
พี่เบิร์ม เกี่ยวกัน
他の人に渡しちゃダメ。
ใครไม่มีอันติครับผมมีอันติแล้ว
เฮียเยอะจัด
คิงมีกระบี่ปะ
เอามาเฮีย
ไม่มีไม่มีมีแต่กระบี่เทาอะจะเอาไหม
ยังดีกว่าเดี๋ยวไปหา
ใช่ก่อนไหม กระบี่เทาก็เสียวเหมือนกันนะ พูดถึง
เจอตีกงล้อมหาสนุกอ่ะ กงล้อมหาสนุกสู้ไม่ไหวพี่ตะไคเดินไปตีกงล้อแม่งสู้ไม่ไหวเห็นมันอยู่กันเยอะ
<laughs> มันตายมันเจ็บมากเลยนะโดน
เอาถึงตายเลยนะตรงนั้นนะ
เฮียสงครามได้จบลงแล้วอ่ะ
ไม่จบลงแล้ว ชุบแล้วชุบอีกอะคิง <laughs>
ไม่ได้ทำอะไรเลยล้มอยู่อันสักพัก ไปเกิด
เอาชุบสายฟ้ามามีแสงสว่างได้เนี่ยสงสัยมันเห็นเหรอคิง
ไอ้เชี่ยหน้าพี่มีคนอีกมันยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังมีอีกเหรอพี่
เออ สองตัวแล้วนะ
คิงมาแล้ว
ตามไปอยู่พี่ โอ้ย
仕留め損ねた。そんなはず。
โอ้โห สลิงอะไร
มาไหนละ ยังเห็นแวบๆอยู่เลย นี่ไงข้างนอกพี่เกี่ยวโดน
ついてこれるかしら。仕留め損ねた。
อุ้ย
そんなはず。まだリキャスト中よ。
เอาคนเดียวเหรอ
เอาตายตายตาย
どちらかに
สวยพี่
สวย
眠れ。
มาดิมาดิมาดิ
仕留め損ねた。
มาดิ มาดิ มาดิ
そんなはず。
มาดิ
โอ้
万物を照らす。
มาละ
สี่
ที่ยักษ์ใหญ่อะ
回線が早まっ
อุ้ยเฮีย
มียักษ์ใหญ่
อ่ามึน มึนหนอ
มียักษ์ใหญ่อะมียักษ์ใหญ่อะ
มึนหนอ
まだリキャスト中よ。
อุ้ยโดนดึงเหี้ยละ
ผมยิงนะพี่ผมยิงนะ
ตาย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 
สวยสวยสวย
ครับ ผมยิงชี้แตกนะครับ
โอ้ยทาชิ
อุ้ยทาชีท้อง โอ้ยแปลงร่างเอาไปเล่นปะ เล่นดีกว่า
回復する。
พี่ไม่ค่อยได้แปลงร่างหรอกช่วงนี้
他の人に渡しちゃダメよ。
กำลังมันอยู่หน้าไม้อะดิ
ช่วงนี้ไม่ค่อยแปลงร่างอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยแปลงร่าง
ทางนี้เป็นนักแม่นไง
นักแม่นเปิดอ่ะ skill ม่วงมีสั้น
มี skill กระบี่ตัวนี้
これを見て。
มีกระบี่ไหมครับอยากได้กระบี่จังเลยครับ
เรซซิ่ง
暗闇は満ちた。
อืม
悪くないわ。
เกาะฟ้าครับอุ้ยมีกระบี่ฟ้าเอามาก่อน
悪くないわね。
คือปลดล็อกโลนก่อน ไม่ไหวละ
ขอด้วยดิขอด้วยดิ1,000ขอหน่อยครับ พี่ลูกครับ
โอ้ย skill เงาคู่ทองอ่ะ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
มีใครเล่นเงาคู่ไหม
เอาเงาคู่ไปเล่นปะล่ะ คิงยอมไปเล่นปะพี่มีเงาคู่ทองอยู่
มี นี่ไงให้มิกกี้
ดีครับวันนี้ทำผมทรงโก้เหรอครับทรงโก้ได้ยังไงครับทรงโก้
ที่ชอบ ที่ชอบเล่นเงาคู่
เอาปะ
เอาครับพี่เอากระบี่ไปเล่นเลยพี่สกายอันนี้
มีไม่เล่นนะดิเล่นหน้าไม้อะดิ
ทิ้งเอากระบี่ไปเล่นก่อนไหม ถ้าไม่เอาเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ
เป็นมือปืนเหรอพี่ช่วงนี้
เออ
จะได้บวก stat
แล้วเรื่องของทาชิ ทาชิทอง
มือปืนพี่ดูดี damage เท่าไหร่มือปืนนะ16,000แล้วอ่ะ ไอ้
ไม่ใช่ทรงโกครับ ไม่ใช่ทรงโกครับ
ไม่ใช่เล่นๆนะ
LC
หน้าไม้พี่เนี่ย
เป็นเรื่องเนี่ยได้เงาคู่อย่างเงี้ยพี่
แต่เวลามันลำอ่ะมันติดฝาใช่ปะยิงไม่โดน
เป็นไงคิงเป็นไง เป็นเรื่องนะ เป็นเรื่อง
อืม ธนูอะ ธนูหักอ่ะ แบกด้วยนะครับ
โอ้
ได้เล่นเลยครับตอนนี้
ได้เล่นอยู่
ตายไม่ ล้ม เหี้ย ซัดแต่ผมอยู่คนเดียว ได้อะไร มีคนขึ้นเหรอ
อะไรไม่รู้แต่ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ว่านี่ เฮ้ยนี่ไงมีคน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 ตรงนี้
悪くないわね。
ตรงนี้
ไหนเนี่ย
นี่ไงมันสู้กันอยู่เห็นไหมสู้กันอยู่
เฮ้ยมันลำกันเนาะ เออเออ พี่ไปแอบยิงกัน
ได้เลยพี่
เดี๋ยวหลอกล่อมาตรงนี้
มันสู้กันอยู่
โอ้โหโหโห
โอ้โหเหี้ยเยอะเยอะจัด
อืมยิง
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แค่สองตีนะเนี่ย
ปืนใหญ่เอากูก็ยิง
สี่
地球こっちへ。
อ๋อสองตีเว้ยเฮ้ยใครข้างหลังเราวะ
ผมยิงอยู่บาริต้าอยู่พี่ตอนนี้ระวังด้วยนะ
สวัสดี41คนนะครับสวัสดีครับ
遅い。
โดนไปดิตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ย
あなたには必要ね。
โดนไปดิ
少しは学習したらどう？完璧ね。
จะตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายตายไอ้ตายหนึ่งคนตายหนึ่งคนดิ <laughs> ตอนที่เผาไฟตาย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เผาไฟตายไปหนึ่ง
瞳そこ。
ตรงนั้นกอดทองมันเหรอ
เออ
ตายตายตาย
เออเมื่อกี้ช่วยยิงช่วยไปยิงช่วยไปยิง
นี่ไง นี่ไง
収集。
โดนดิคิงตรงนั้นโดน
修理。
โดนดิตายไปดิน้องเฮ้ยหีบ
สวย กอดทองนะ
หีบหมดหีบหมด
เหี้ยของแล้วกัน
กระทองก่อน
หีบหมด หาหีบก่อนตอนเนี้ย
มีเทพกระบองนะ skill อ่ะ
หีบอาวุธส่งขึ้นมา
โอ้ยโอ้ย
ตาย เฮ้ยมันตายอ่ะ
อุ้ย
いいわね。
นี่อยู่ตรงไหนกัน
ตาย โอ้ย โอ้ยมันลำมันลำ โอ้ย
修理が必要ね。
ไม่ละไม่อะไรไปช่วยเพื่อนดีกว่าจังหวะนี้
อืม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 
คนติดตามมิกกี้
มี Earthshaker อ่ะ
7,000 แล้วเหรอครับผมไม่ชอบเลยอยากกดธงให้ช่องบินมิกกี้จะได้นับหนึ่งใหม่ผมจะได้ไปกดติดตามคนแรกเพราะชอบแล้วสิอย่าเพิ่งทำร้ายกันนะครับ
มี Earthshaker อุ้ยเฮียนี่มี skill กระบองหมดเลยอ่ะไม่เอาไปเล่นเหรอ
เออกระบอกมีเทพกระบองอ่ะ
他の人に渡しちゃダメよ。
ไม่เนี่ยไอ้นู่นก็มีชุดกับสีม่วงเต็มเลยนะ
เอาไหมล่ะ มีใครเล่นกระบองบ่
ไม่มีหน้าหมายมั้งปะ
ไม่เห็นหน้าไม้เลยครับ
มึงไม่พกหน้าหมายกันบ้างเหรอวะพวกมึงเนี่ย
ไม่เจอหน้าไม้เลยครับพี่ตัวไหนมี
ป่วย
skill กระบองอะ
นี่ผมมีเทพกระบองอยู่อ่ะ แต่ skill กระบองอยู่กับผมหมดละ
終わりなき大厄災が来るだろう。
ไหนเอามา บอก บอก แต่อะไรแต่ไม่มีกระบองอย่างชอบเลยมากับ
นี่กระบองอยู่กับผม
ดูตังค์พี่ดิ
ลืม
อุ้ยแลมแลมแลม แลมแลมแลมทิ้งแลม
ดูตังค์พี่ดิดูตังค์พี่ดิ
80,000
เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลยเหรอพี่ เอาแม่งให้หมด มี3 skill ทองอะตอนนี้พี่
苦痛に満ちた顔で震えおののけ。
คิง มีอันนั้น
อะไรอาวุธระยะไกลไม่มีสักเดี่ยวเลยเนี่ย
พี่ซื้อยันมาให้ละ
อันนี้ไปไหนหมดอ่ะ กล่องซ่อมไปไหนหมดอ่ะขอกล่องซ่อมหนึ่งกล่องคอฟคิง
กล่องซ่อม
เนี่ยจะเอาอะไรอ่ะ มาดิหุยน้ำไฮเทพยัดแม่มาดิ
มาแล้ว
<laughs> คือจะไปหมด
<laughs> อะไรเต็มไปหมดเลยวะ
เฮ้ยมี skill หน้าไม้ลูกศรพิษมาดิสัตว์
skill เสริมเทพสลิง
เก็บให้หมดทุกอย่าง ไม่รู้ skill ใครก็ไม่รู้แต่เอาหมด
ฮิวกรุ๊ปเดี๋ยวพี่เอาฮิวกรุ๊ปไปใช้ให้ ไปเว้ย
เอา เดี๋ยวไปเก็บ mission แป๊บ มูลาดว่ะ
ต้องแชมป์ลำแล้วล่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
完璧ね。
โอ้
คิงระวัง
มีคนเหรอ
หนีเรื่องเดี๋ยวไปเก็บ mission ซะหน่อย
นี่ไง
นี่ไงอยู่หน้าเนี่ย
遅い。
สวยเว้ยพี่ 10วิสวยๆเลย
もういいわ。少しは学習したらどう？
ตายตัวนึง
私の
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่อะไรครับเนี่ย
収集。
มันติดพิษมันติดพิษพี่
อุ้ย เยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ยตอนเนี้ย ระวังนะครับคิง เล่นในวงไหมเล่นในวงดีกว่าพี่ผมว่า กลับเข้าไปเล่นในวงคิงตามมาคิงมานี่ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวได้
เราถ้าบวกข้างนอกเดี๋ยวโดนเกี่ยว เนี่ยมีคนจะโดนเกี่ยว
เฮ้ยข้างหลังพี่มีสองตัว ในวงเนี่ย
นั่นไง
มันโดนผมฟันเทพกระบี่ใส่จนตายอะนะ จมวงด้วยอ่ะ
เห็นปะข้างล่างมีสองตัว
この位置にしましょう。
เออ
มีมูลาดอ่ะ เที่ยมีแต่ skill โกงๆเทพกระบี่
โกงด้วยดิมูลาดอ่ะ
มูลาโคตรโกง
ไปไล่ล่ามันดิ
นี่ไงแต่ไล่ๆนี่ไงไอ้ยึดข้ามหัว
暗闇は満ちた。
นี่ไงข้างหน้าไงคิง
อยู่ไหนวะ
ข้างบนข้างบนไปนู่นละนู่นไปนู่นละ
そこへ向かうわよ。
เออไม่ทันแล้ว
พี่อะไรมึงเนี่ย เต็มเลยเนี่ย ให้พี่เปิดวงปะ
เปิดอะไรก็ได้พี่
เปิดอะไรก็ได้นะพี่ เหลือกี่นาทีอะเหลือกี่นาทีพี่
เอาเหรอจะเอาเหรอ
เหลือนานไหม นี่มันนัวกันยับเลยอะตรงเนี้ย
เอาไอ้เหี้ยยันหายยันหมดเหรอ
すべてが
อย่าหมดพี่
อ๋อ
破壊されるのをとくと見よ。
บันเทิงนะ
เฮ้ย
ทิ้งหลบมา น้อง
หลบอยู่
มันถึงแรงลมนะ
ก็นี่ไง
地球こっちへ。仕留め損ねた。
มันจะกายยิงมันจะกายยิง
そんなはず。
หนีได้หนีได้
仕留め損ねた。そんなはず。
มันโดนพี่ดิมันโดนพี่ดิมันโดนพี่ดิ
ไปไหน โอ้ยแม่งไอ้หิวทันอีก ไปไหนไปไหนแล้วตายไปซะ
โอ้มันซ้ายมันซ้าย
โอ้ ตอนซ้าย โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
国収集。
ตายตายตาย
สวยสวย เฮ้ยมีใครชาร์จติ้งติ้ง
国収集。
คนชาร์จติ้งติ้ง
寿命。
ไป
สวยพี่ ตายไปซะ
หนุ่มหน้ามนคนใจง่ายเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
อันนี้นี่ใครครับเนี่ย
นี่ไงคอมโบเนี่ย
ตายยังตายยัง
ยัง
ตายแล้วคิงมันตาย
ตาย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว ลงกล่องแน่เลย เอ้ยอยู่ลงกล่องลงกล่อง
暗闇は満ちた。
เก็บของเสร็จแล้ว
後で後悔しないでね。
ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะติดนั่นแน่ไม่รอด
うん。
ดูเลยครับไฮไลท์เกมนี้ฮะ นาทีที่เท่าไหร่ครับ2 ชั่วโมง 54ฮะ2ชั่วโมง54ครับจำไว้ครับ2ชั่วโมง54เอาไปตัดลงฮะพี่สกาย
ขอโกง
อืม
จะใส่โน้ตด้วยเนี่ย
Hi YouTube สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
จะใส่โน้ตไว้อะ